สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแก่นธรรม ระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multitrack คลื่นความถี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศระหว่างเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็นประจำทุกวัน ณ สำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัดตราดแห่งที่สาม วัดสุวรรณภักดี วัดทุ่งไก่ดัก ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดตราด เพื่อเผยแผ่แก่นธรรมตามรอยบาทพระศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ติดตามรับฟังรายการของทางสถานีได้ในลำดับต่อไป